คุ แอ่ว เครื่องจักสานขนาดใหญ่ของเกษตรกรล้านนา คุณวิบูลย์ ลี้สุวรรณได้เล่าไว้ในศิลปวัฒนธรรมว่า เครื่องจักสานเนี่ยเป็นหัตถกรรมเก่าแก่อย่างหนึ่ง เชื่อกันว่ามนุษย์รู้จักทำเครื่องจักสานมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เพราะได้พบร่องรอยของเครื่องจักสานบนภาชนะดินเผาก่อนประวัติศาสตร์ จากแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี เป็นภาชนะเล็กๆ ปากกลมก้นสี่เหลี่ยม ปัจจุบันอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานพระนคร กรุงเทพมหานครนะครับ และภาชนะดินเผาทรงกระบอกจากแหล่งโบราณคดีในจังหวัดลพบุรี ปัจจุบันอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์ จังหวัดลพบุรี รอยของเครื่องจักสานที่ปรากฏบนภาชนะดินเผาทั้งสองชิ้น เป็นหลักฐานแสดงว่ามนุษย์รู้จักทำเครื่องจักสานประเภทภาชนะขึ้นใช้แล้ว จึงใช้ภาชนะจักสานนั้นเป็นแม่แบบในการทำเครื่องปั้นดินเผา โดยใช้ดินเหนียวยาไล่ลงไปในภาชนะจักสานนะครับ เมื่อดินแห้งแล้วนำไปเผาไฟ ไฟจะไหม้ภาชนะจักสานที่เป็นแม่แบบ เหลือภาชนะดินเผาที่มีรูปทรงตามแม่แบบจักสาน แสดงว่ามนุษย์รู้จักทำเครื่องจักสานก่อนการทำภาชนะดินเผานะครับ การทำภาชนะจักสานยุคแรกมนุษย์อาจจะใช้เถาวัลย์ หวาย หรือต้นไม้ที่มีลักษณะเป็นเถาสานเป็นภาชนะทรงกระบอกหรือรูปมะนาวตัดอย่างง่ายๆ นะครับ ต่อเมื่อมนุษย์นำไม้ไผ่มาจักเป็นตอก ตอกก็คือไม้ไผ่ที่จักบางๆ สำหรับผูกมัดหรือสานสิ่งต่างๆ นะครับ จึงช่วยให้ภาชนะจักสานมีรูปทรง ขนาด และใช้ประโยชน์ได้ตามต้องการ และสนองการใช้สอยของมนุษย์ได้ยิ่งขึ้น เครื่องจักสานไม้ไผ่เป็นเครื่องจักสานที่ทำกันแพร่หลายที่สุดในกลุ่มประเทศเอเชียอาคเนย์นะครับ เฉพาะในประเทศไทยนั้นมีการทำเครื่องจักสานกันทุกภาค เพราะไม้ไผ่เป็นวัตถุดิบที่หาง่าย และนำมาสานเป็นเครื่องใช้ต่างๆ หลายชนิด ตั้งแต่เครื่องจับและดักสัตว์ เครื่องใช้ในครัวเรือน และภาชนะต่างๆ เช่น กระบุง กระจาด เข่ง ตะกร้า และคุนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องจักสานที่มีขนาดใหญ่มาก อาจจะเป็นเครื่องจักสานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกก็ยังว่าได้นะครับ คุคือภาชนะสำหรับตีข้าวหรือนวดข้าวของชาวล้านนานะครับ มีขั้นตอนการสานรูปทรงต่างไปจากเครื่องจักสานอื่นๆ และที่สำคัญเป็นเครื่องจักสานขนาดใหญ่ที่ต้องใช้คนสานมากกว่าหนึ่งคนจึงจะสานได้สำเร็จนะครับ คุรูปร่างคล้ายกระจาดขนาดใหญ่ ปากกลมเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 2 ถึง 2.5 เมตร สูงประมาณ 80 ถึง 100 เซนติเมตรนะครับ ภาชนะจักสานที่ใช้ตีข้าวของล้านนามีสองแบบคือคุและแอ่วนะครับ คุนิยมใช้บริเวณจังหวัดลำพูนและเชียงใหม่ ส่วนแอ่วนิยมใช้ในจังหวัดลำปาง คุปากกลมก้นสอบ แอ่วปากกลมก้นสอบเป็นสี่เหลี่ยม แม้ทั้งคุและแอ่วจะสานด้วยตอกไม้ไผ่เช่นเดียวกันก็ตามนะครับ แต่วิธีการสานแตกต่างกัน การสานคุจะต้องสานในหลุมดินที่ขุดเป็นแม่แบบไว้ ในขณะที่แอ่วสานบนดิน แต่ใช้ตั้งเสาไม้เป็นเกาะบังคับให้แอ่วมีรูปทรงตามต้องการนะครับ การสานคุมีวิธีการที่แยบยลน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ ตั้งแต่การขุดดินให้เป็นหลุมขนาดใหญ่เพื่อใช้เป็นแม่แบบ หลุมดินนี้จะต้องปรับรูปร่างและผนังของหลุมดินให้เรียบ และมีขนาดตามต้องการ การใช้หลุมดินเป็นแม่แบบแสดงให้เห็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ ที่ใช้เทคโนโลยีพื้นบ้านที่เรียบง่าย ได้ประโยชน์สมบูรณ์ที่สุด รูปร่างของหลุมคือปากกลม ก้นสอบลึกลงไป ส่วนที่เป็นก้นหลุมหรือโมงนูนขึ้นมานะครับ เมื่อตกแต่งหลุมดินแม่แบบเรียบร้อยแล้ว ช่างจะต้องจักตอกขนาดใหญ่และยาวตามขนาดของคุที่ต้องการจะสาน ไม้ไผ่ที่ใช้สานคุมักใช้ไม้ไผ่สีสุกที่มีเนื้อหนา และจักเป็นเส้นได้ง่าย ตอกสำหรับสานจะมีขนาดใหญ่และหนา เพื่อให้รับน้ำหนักของส่วนประกอบของคุให้คงรูปอยู่ได้ ตอกสานจะต้องเป็นตอกปื้นหัวท้ายเรียวเรียกว่าถิวนะครับ คุหนึ่งลูกใช้ตอกประมาณ 350 เส้น เพื่อให้ตอกขยับตัวได้เมื่อสานเป็นแผ่นแล้ว โดยใช้ไม้ตอก ตอกกระชับนะครับ ปลายตอกที่เรียวทั้งสองข้าง จะช่วยให้เส้นตอกชิดกันแนบกับหลุมมีรูปร่างตามรูปหลุมนะครับ การสานคุจะต้องเริ่มจากกากตรงกลางและขยายออกเป็นแผ่น ลายที่ใช้สานคุเป็นลายขัดที่ใช้ตอกคู่กันสองเส้นนะครับ ชาวบ้านเรียกว่าลายจำ สานให้ผิวตอกอยู่ด้านใน เมื่อสานเป็นแผ่วแล้ว รมควันไฟให้ตอกอ่อนตัวแล้ววางลงไปในหลุม ใช้สากหรือท่อนไม้กระทุ้ง โดยใช้คนประมาณ 4-5 คนช่วยกันกระทุ้งวนไปรอบๆ ชาวบ้านเรียกกันว่า รำวงนะครับ เมื่อรำวงหรือกระทุ้งจนแผ่นตอกแนบกับหลุมพอเป็นรูปร่างคุแล้ว จะต้องใช้ค้อนไม้และลิ่มไม้ตอกไล่เส้นตอกทีละเส้นละเส้นให้ชิดกันจากก้นหลุมขึ้นมาจนถึงปาก เมื่อสานเสร็จแล้ว ชาวบ้านจะใช้เครื่องมือที่มีรูปร่างคล้ายวงเวียนขนาดใหญ่ ขีดรอบปากให้ได้ระดับ แล้วใช้ขวานคมๆ สับตามแนวที่ขีดไว้ให้ตอกเสมอกัน จากนั้นยกขึ้นจากหลุมเพื่อเข้าขอบ การเข้าขอบคุจะต้องใช้ไม้ไผ่ผ่าเป็นซีก เหลาให้เรียบประกบปาก แล้วผูกด้วยหวายให้แน่น จากนั้นใช้ไม้มะทัน ข้อ หรือไม้พุทราหนามเสริมขอบให้มั่นคงอีกชั้นหนึ่ง การเข้าขอบคุต้องใช้ไม้ที่มีลักษณะคล้ายกับคีมหนีบ ให้ไม้ขอบปากแนบกับปากคุก่อนแล้วจึงผูกด้วยหวาย จากนั้นจึงใช้ไม้พุทราหนาเสริมใต้ขอบปาก โดยเจาะรูแล้วร้อยหวายผูกให้แน่น ขอบจะช่วยเสริมให้คุแข็งแรง มั่นคงใช้ได้คงทน เมื่อสานคุเสร็จแล้ว ชาวบ้านจะนำไปคว่ำรมควันเพื่อป้องกันมอดและแมลง คุเป็นภาชนะจักสานที่ใช้เฉพาะฤดูเก็บเกี่ยวเท่านั้นนะครับ หากเก็บรักษาให้ดีแล้วจะใช้ได้หลายปีทีเดียว เครื่องจักสานขนาดใหญ่สำหรับตีข้าวอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือแอ่วนะครับ ซึ่งนิยมใช้กันในบริเวณจังหวัดลำปาง การสานแอ่วต่างจากการสานคุคือไม่ต้องมีแบบหรือหลุมดินนะครับ แต่จะสานบนดิน ตอกสำหรับสานแอ่วมีสองขนาด ขนาดใหญ่ใช้สานก้นและเป็นเส้นตั้งของแอ่ว ตอกเส้นเล็กใช้สานเป็นเส้นนอน หรือใช้เป็นตอกเวียน ช่างจักสานจะสานส่วนก้นของแอ่วเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้วยลายอำ จากนั้นยกมุมทั้งสี่ขึ้น ช่างมักใช้แผ่นไม้ตอกยึดตามแนวก้นทั้งสี่ด้านให้แนบกับพื้น เพื่อให้สานด้านข้างแอ่วและยกมุมได้สะดวกนะครับ การสานด้านข้างแอ่วจะต้องยกตอกพาดกับไม้ที่พาดเป็นราวไว้ทั้งสี่ด้าน แล้วสานด้วยลายไผ่สามเหลี่ยมไปทีละด้านละด้านสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ราวไม้ที่มัดกับหลักไม้ ซึ่งปักไว้สี่มุมนี้จะต้องเลื่อนสูงขึ้นเรื่อยๆ ตามแนวการสาน ราวไม้เป็นเครื่องบังคับใช้ ช่างสามารถสานแอ่วให้เป็นรูปเป็นร่างทีละน้อยละน้อย โดยมีราวไม้เป็นแบบบังคับแอ่วให้มีรูปร่างตามต้องการนะครับ คือปากกลมแล้วสอบลงเป็นสี่เหลี่ยมก้นเรียบไม่นูนอย่างคุนะครับ แอ่วจะต้องเข้าขอบด้วยไม้ไผ่ให้แข็งแรงเช่นเดียวกัน คุและแอ่วเป็นเครื่องจักสานขนาดใหญ่ที่สานได้ไม่ง่ายนักนะครับ ดังนั้นเมื่อใช้งานเสร็จแล้ว ชาวบ้านจึงมักเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีนะครับ อาจจะแขวนคว่ำปากลงไว้ใต้ถุนบ้าน หรือเก็บบนยุ้งข้าว หรือกองข้าวนะครับ เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวก็จะนำออกมาใช้ คุหรือแอ่วใบหนึ่งอาจใช้งานได้หลายปีนะครับ การนวดข้าวของชาวล้านนาแต่เดิมมีอยู่สามวิธีนะครับ คือตีตารางหรือตีตาราง คือการตีหรือนวดข้าวบนลานดินนะครับ ตีแคร่ คือการนวดข้าวโดยการตีข้าวลงบนแคร่ และตีคุ ซึ่งเป็นการตีหรือฟาดรวงข้าวลงในคุหรือแอ่วนะครับ ซึ่งเป็นการนำภาชนะไปตีข้าวที่นาแทนการนำข้าวเข้ามานวดที่ลานนวดข้าวอย่างภาคกลางนะครับ คุหรือแอ่วจึงเป็นภาชนะจักสานที่จำเป็นอย่างหนึ่งของชาวนาในภาคเหนือนะครับ